รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ wisdom เช่นเคยค่ะ ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่ผ่านมาเราได้พาท่านผู้ชมไปศาสนสถานที่สำคัญของจังหวัดราชบุรี อย่างวัดขนอนกันไปแล้ว ในวันนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย รอให้เราได้ไปสัมผัสและชมกันต่อค่ะ และจะเป็นที่ใดนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ เมื่อได้ยินชื่อจังหวัดราชบุรี สิ่งหนึ่งที่หลายคนต้องนึกถึงก็คือโอ่งมังกรใช่ไหมคะ ในวันนี้รายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับโอ่งมังกรกันค่ะ จากคำบอกเล่าของคนเก่าแก่ในเมืองราชบุรี เล่าว่าสมัยก่อนนั้น โอ่งที่ใช้กักเก็บน้ำชั้นดี ต้องนำมาจากประเทศจีน ซึ่งเป็นแหล่งทำเครื่องปั้นดินเผาแต่หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา การนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศก็เป็นไปอย่างลำบาก รวมถึงโอ่งด้วย จึงจำเป็นต้องผลิตใช้เองภายในประเทศ และจุดเริ่มต้นของการทำโอ่งในจังหวัดราชบุรี ก็มาจากสองสหายชาวจีน ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในสยามประเทศ จนได้มาพบกับแหล่งดินที่ราชบุรี และเห็นว่าเป็นดินที่ดี สีแดง สามารถใช้ปั้นโอ่งได้ จึงลงทุนร่วมหุ้นกัน สามพัน บาท ก่อตั้งโรงงานทำโอ่งขนาดเล็กขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก การทำโอ่งในยุคแรกๆ ก็จะเป็นโอ่งที่ไม่มีลวดลาย หรือที่เรียกว่าโอ่งเลี่ยน ต่อมามีการวาดลวดลาย โดยใช้ดินขาวจากเมืองจีนและภายหลังสามารถหาดินขาวทดแทนได้ที่จังหวัดจันทบุรีและสุราษฎร์ธานี สำหรับลวดลายที่วาดบนตัวโอ่งก็มักจะเป็นลายมังกร เนื่องจากตามความเชื่อของจีน มังกรคือสัตว์ชั้นสูงและเป็นมงคลค่ะ อีกทั้งคนไทยก็ยังมีความเชื่อเรื่องพญานาค ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับมังกร และมีหนังสือตำราพิชัยสงครามกล่าวขึ้น มังกรในการจัดขบวนทัพข้ามน้ำด้วยเรียกว่ามังกรพยุหะ จึงมีการเขียนรูปมังกรคล้ายกับพญานาคบนตัวโอ่งออกจำหน่าย และได้รับความนิยมจนกลายเป็นสัญลักษณ์โอ่งมังกรค่ะ ในวันนี้หลังจากที่เราได้รู้จักกับโอ่งมังกรกันไปแล้ว เราก็จะพาท่านผู้ชมไปสถานที่หนึ่งที่นับได้ว่ามีความสัมพันธ์กับโอ่งมังกรค่ะ สถานที่แห่งนี้คือโรงงานเซรามิก เถ้าฮงไถ่ อยู่ที่ตำบลเจดีย์หัก อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ สถานที่แห่งนี้ได้ก่อตั้งมาเกือบ แปดสิบ ปีแล้ว เป็นโรงงานที่ใช้ผลิตงานเซรามิก หรืองานเครื่องปั้นดินเผาแห่งแรกอย่างโอ่งมังกรที่เรารู้จักกันดี เพราะที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้มีเนื้อดินชั้นดีที่เหมาะสำหรับการปั้นโอ่งมังกร แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป การนำโอ่งมาใช้เป็นภาชนะกักเก็บน้ำก็เริ่มลดน้อยลง คนหันไปใช้น้ำประปาที่ไหลมาจากก๊อกน้ำมากขึ้น โอ่งจึงกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องประดับตกแต่งบ้านแทน จึงทำให้โรงงานแห่งนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำเซรามิกให้ดูร่วมสมัยมากขึ้น ทั้งกระถาง อ่างบัว แจกัน โอ่ง โต๊ะเก้าอี้ ที่ใส่เทียนหอม หรือตุ๊กตาประดับฝาผนังค่ะ และในวันนี้ก็โชคดีมาก เพราะว่าเราได้มาเจอกับเจ้าของของโรงงาน ตอนนี้เราไปพูดคุยถามถึงประวัติที่มาของโรงงานแห่งนี้กันค่ะ
ก็ที่นี่ก็คือชื่อโรงงานเถ้าฮงไถ่ก็มาจากอากงนะฮะก็คือเถ้าฮงไถ่เนี่ยมาจากชื่ออากงก็คือนายซ่งหง ซ่งหงแซ่เตียครับถ้าคิดง่ายๆดูง่ายๆก็คือเถ้าก็มาจากการเผาก็คือขี้เถ้า หงก็คือนายซ่งหงแซ่เตียไถ่ก็คือประเทศไทย ก็คือนายซ่งหงทำกิจการเกี่ยวกับการเผาที่ประเทศไทย ถ้าพูดถึงเป็นปัจจุบันหรือว่าเป็นชื่อไทยก็เหมือนกับ ร้านนายชื่อค้าเหล็กหรือว่าทำสติกเกอร์หรือทำอะไรก็คือเป็นชื่อร้านสมัยโบราณก็คือพอชื่อเนี่ยชื่อจีนก็คนสมัยก่อนก็จะเข้าใจว่าทำมาค้าขายเกี่ยวกับโอ่งเกี่ยวกับไหคือแต่เดิมมาสมัยอากงถ้าย้อนไป เจ็ดแปดสิบ ปีที่แล้วเนี่ยอากงก็คือเป็นรุ่นแรกที่เข้ามาทำ โอ่งมังกรไหน้ำปลาที่จังหวัดราชบุรี ที่จังหวัดราชบุรีเป็นแหล่งของโอ่งมังกรเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมีแหล่งดินในพื้นที่ มีแหล่งดินในการทำโอ่งคือสมัยเดิมแต่ดั้งเดิมเลยอ่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คนจีนมากับเรือสำเภาก็จะเอาโอ่งเอาของหมักดองมาถึงเวลาปุ๊บก็มาขายเสร็จแล้วก็จะขายพร้อมโอ่งด้วยโอ่งนี่ก็กลายเป็นว่าภาชนะเนี่ยเหมาะในการบรรจุน้ำและทุกบ้านก็ต้องการใช้ แล้วก็หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยการเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างยากแต่ความจำเป็นที่ต้องการภาชนะในการบรรจุน้ำเนี่ยทุกบ้านต้องการและสมัยนั้นเนี่ยภาชนะที่บรรจุน้ำเนี่ยมันก็ยังไม่มีถังพลาสติกไม่มีปูนไม่มีซีเมนต์คือก็ใช้ก็คงเป็นพวกไม้ไผ่ตะกร้าสานอะไรซึ่งจุน้ำก็เก็บไม่อยู่ปรากฏว่าพอมาเจอโอ่งเนี่ยก็กลายว่าใช้ดี ใช้ได้ดีแล้วก็เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าทุกบ้านเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น ตามสมัยโบราณ หลังจากที่ว่ามาพบแหล่งดิน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ อ่ามีแม่น้ำแม่กลองมีแม่น้ำแม่กลองหมายความว่าสามารถผลิตได้ปุ๊บและส่งขนส่งไปขายได้ ขนส่งไปเข้ากรุงเทพขนส่งไปแม่กลองขนส่งไปได้หลายๆพื้นที่ก็กลายเป็นว่าแหล่งผลิตมีแหล่งส่งแหล่งผลิตที่ดีก็กลายเป็นว่าราชบุรีเป็นแหล่งต้นกำเนิดของโอ่งมังกร หลังจากที่เริ่มผลิตได้ความต้องการของลูกค้าเยอะก็เริ่มมีโรงงานต่างๆเนี่ยเข้ามาตั้งพื้นที่เริ่มผลิต จากเดิมหนึ่งโรงสองโรงสามโรงก็กลายเป็นสามสิบโรงสี่สิบโรง ก็มีจำนวนที่มากแต่ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือทุกโรงเนี่ยผลิตสินค้าที่เหมือนกัน และโดยตัวสินค้าเองเนี่ยมันก็มีตามยุคตามสมัย สินค้าสินค้ามันก็มีอายุของมัน โดยตัวโอ่งมังกรเองมันก็มีสิ่งอื่นมาทดแทนนะก็มีโอ่งปูน โอ่งซีเมนต์และท้ายที่สุดเลยที่โอ่งมังกรเนี่ยโดนโดนตลาดโจมตีก็คือถังพลาสติก แม้กระทั่งผันเท่าถังพลาสติกปัจจุบันก็ตามห้องน้ำก็กลายเป็นว่าไม่ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าตามบ้านเรือนก็เริ่มมีฝักบัวเข้ามาถังพลาสติกอยู่ก็เริ่มเกะกะแล้วการแข่งขันแม้กระทั่งว่าเอาของไปวางให้ลูกค้าก่อน โอ่งเนี่ยทำไมคนคนคนสมัยก่อนจะรู้จักโอ่งมาจากราชบุรีมีอยู่ทั่วประเทศเลยคือเอาของเอาโอ่งไปวางให้ถึงที่เลยคุณไม่ต้องมาเอาที่โรงงานเราไปส่งวางให้ถึงที่ขายได้เมื่อไหร่ค่อยมาเก็บตังค์ค่อยเอาตังค์จ่าย นะเพราะว่าการแข่งขันที่สูงขึ้นพอสมัยอากับสมัยพ่อเมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้วการแข่งขันที่รุนแรงมากแล้วก็ มีสิ่งอื่นมาทดแทน นะก็เริ่มมีโอ่งซีเมนต์เข้ามาเริ่มมีถังพลาสติกเข้ามา ก็ต้องเริ่มเปลี่ยน จากการทำโอ่งมังกร ก็มาทำเป็นพวกกระถางบอนไซกระถางบอนไซซึ่ง ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยบูมมาก นะกระถางบอนไซแล้วคราวนี้กระถางบอนไซเนี่ยเป็นลักษณะเฉพาะตัวเพราะโดยต้นไม้เนี่ย มันมีมูลค่าในตัวมันเอง นะแล้วก็ทรงเนี่ยมีรูปรูปทรงที่สวยงามและคนคนที่ปลูก ก็ต้องการกระถางโดยเฉพาะสีสันโดยเฉพาะไปให้เหมาะกับต้นไม้ต้นนั้นๆนะก็เริ่มมาสั่งตามออเดอร์ ก็การผลิตเนี่ยส่วนไอ้โอ่งมังกรไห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 น้ำปลาเนี่ยมันขายตัวมันเองได้เยอะแต่มูลค่าเนี่ยมีแต่ลดลง ก็มาเริ่มทำของพิเศษของที่มีราคาของที่ตามออเดอร์ลูกค้านะก็เริ่มทำในรูปสีสันลวดลาย แล้วก็เริ่มมีทำแบบของเก่าของลายครามของจีนโบราณ ก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาสั่งนะก็กลายเป็นว่าของทางเถ้าฮงไถ่เนี่ยเริ่มทำในแบบที่ลูกค้าต้องการ ก็เริ่มผลิตในรูปแบบของสีสันต่างๆ คือตอนนี้มีโชว์งานนะนิทรรศการศิลปะนะฮะแล้วก็มีการผลิตโอ่งให้ดู มีการผลิตโอ่งมีการเขียนลาย ก็คือมาดูวิธีการผลิตได้ คือจะเข้าใจมากขึ้นจากเดิมให้คิดว่าง่ายๆ เอาดินมาปั้นเป็นลูกปุ๊บก็ได้เสร็จแล้ว แต่จริงๆมันมีขั้นตอนค่อนข้างหลากหลาย มีวิธีการทำในค่อนข้างหลากหลายนะฮะ แล้วก็เราต้องพยายามทำยังไงให้สินค้าของเราเนี่ยมันเหมาะกับปัจจุบัน คือโดยสีสันโดยรูปร่าง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเราต้องแข่งขันกับต่างประเทศ ซึ่งเทียบดูกับของจีนของเวียดนามเนี่ยเขาจะมี อ่าเขาจะมีคนทำก็จะมีต้นทุนที่ถูกกว่าเราเขาจะมีคนงานทำแต่ว่าโดยปัจจุบันของเมืองไทยเนี่ย คนงานก็ค่อนข้างหายากนะฮะแล้วก็โดยต้นทุนต้นทุนสินค้าของเราเนี่ยค่อนข้างแพงกว่าประเทศเขา ก็ทำยังไงให้เราต้องแข่งขันอยู่ได้ โดยสีสันตอนนี้อันดับแรกเลย ก็คือคนเนี่ยต้องการสีไม่เหมือนกัน คนชอบสีไม่เหมือนกัน จากเดิมที่เป็นโอ่งมังกร เราจะทำไงให้มังกรมาออกจากโหน่ง ให้มังกรมันมีสีสันมากขึ้น มันสวยงามมากขึ้น มันมีชีวิตมากขึ้นนะฮะ แล้วก็จากที่ว่าจากสีน้ำตาลโทนเพนเพนที่โอ่งมังกรโดยเผาเตาฟืน มาใส่สีแดง สีเหลือง สีขาว สีส้ม คราวนี้ลักษณะลูกค้าแต่ละคนเนี่ยชอบสีไม่เหมือนกัน คือมันไม่มีอะไรถูก ไม่มีอะไรที่มันดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคนบางคนชอบ บางคนไม่ชอบ ก็กลายเป็นว่าเรารับทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าชอบนะ ลูกค้าชอบสีเหลือง ชอบสีแดง ชอบสีเขียว เพียงแต่ว่าอันดับแรกเราทำเป็นไอเดียให้ลูกค้าเห็นก่อนว่าเฮ้ยสามารถเป็นแบบนี้ได้ สามารถเป็นโต๊ะได้ สามารถเป็นอ่างบัวได้ สามารถ เล่นเป็นรูปแบบที่ลูกค้าต้องการได้ แต่คราวนี้มาสีสัน หลังจากนั้นก็แบบ ขนาดที่ลูกค้าต้องการ จะไปวางตรงไหน จะทำไงให้มันสวย จะทำไงให้เข้ากับบ้าน ก็ค่อยๆเพิ่มไอเดีย ค่อยๆปรับไอเดีย แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงของการทำงานที่มันไม่ใช่การทำซ้ำ มันเปลี่ยนไปรูปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็อาจจะอาจจะทำให้ขั้นตอนการทำงานมันยากขึ้น
จุดเด่นของพิพิธภัณฑ์เถ้าฮงไถ่ คือการนำรูปทรงดั้งเดิมมาประยุกต์ ใช้กับสีสันที่ร่วมสมัย เป็นการผสมผสานระหว่างอดีตกับปัจจุบัน จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่สร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์ของเถ้าฮงไถ่ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนารูปแบบใหม่ออกมาเรื่อยๆ นับเป็นการสร้างจุดเด่นและเกิดความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ ส่วนราคาอยู่ที่ขนาดของสีสันและความยากง่าย ซึ่งมีตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทจนถึงหมื่นเลยล่ะค่ะ ปัจจุบันนี้ โรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผาตามแบบที่ลูกค้าสั่ง จำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ โรงงานแห่งนี้ได้เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่ต้องการมาดูถึงวิธีการทำและขั้นตอนการผลิตข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ทั้งการปั้นและการเขียน โดยช่างผู้ชำนาญ พร้อมมีนิทรรศการงานศิลปะจัดแสดงสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ ซึ่งบริเวณด้านหน้าเป็นลานสนามหญ้ากว้าง จัดทำเป็นร้านกาแฟมีสไตล์ ไว้สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน พร้อมกับมีมุมสวยๆ ให้นั่งจิบกาแฟหรือโพสต์ถ่ายรูป เก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราได้เดินชมขั้นตอนการทำเซรามิก และการเดินชมส่วนต่างๆของโรงงานแห่งนี้ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางกันอีกครั้งค่ะ และสถานที่ต่อไปที่เราจะไปชมนั้นเป็นโบราณสถานค่ะ เราเดินทางมาที่เมืองโบราณคูบัว เมืองโบราณคูบัวแห่งนี้เป็นชุมชนที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งในวัฒนธรรมทวารวดี ที่อยู่ใต้สุดทางตอนใต้ของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง เมืองโบราณแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด ค่ะ จากหลักฐานที่ได้ขุดพบโบราณสถานและโบราณวัตถุกระจัดกระจายอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งในและนอกตัวเมืองโบราณคูบัว ซึ่งล้วนเป็นวัฒนธรรมทวารวดีทั้งสิ้น โดยเฉพาะภายในเมืองโบราณนี้ มีวัดตั้งอยู่สองแห่งก็คือวัดคูบัว ตั้งอยู่ในบริเวณตอนเหนือของเมือง และวัดโขลงสุวรรณคีรี ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ภายในตัวเมืองพบโบราณสถานที่ปรากฏหลักฐานอยู่แปดแห่ง และโบราณสถานที่สันนิษฐานว่าเคยเป็นโบราณสถานอีกสี่แห่ง ซึ่งถูกทำลายไปจนไม่เหลือสภาพเดิมค่ะ วัดโขลงสุวรรณคีรีแห่งนี้มีโบราณสถานหมายเลขสิบแปดอยู่ค่ะ ตอนนี้เราไปสอบถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับโบราณสถานนี้จากเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรกันค่ะ
โบราณสถานหมายเลขสิบแปดที่เราเห็นอยู่นี้นะคะเป็นโบราณสถานเมื่อสมัยพันกว่า สองพัน กว่าปีแล้วค่ะสมัยที่พระเจ้าอโศกนะคะได้เข้ามา มีบทบาทอยู่ในประเทศไทยนะคะในดินแดนแผ่นแห่งนี้แล้วก็นำศาสนาเข้ามาเผยแผ่นะคะก็ได้มาสร้างเกี่ยวกับศาสนสถานซึ่งเป็นโบราณสถานในหลายๆแห่งเลยค่ะในเมืองคูบัวเนี่ยเป็นประมาณหกสิบกว่าแห่งอะค่ะหกสิบห้าแห่งซึ่งเราบูรณะไว้หกแห่งโบราณสถานหมายเลขสิบแปดเนี่ยเป็นโบราณสถานที่ใหญ่ที่สุดในเมืองคูบัวเมื่อก่อนตรงนี้จะช่วงนี้จะเป็นเมืองหลวงโบราณสถานแห่งนี้จะอยู่ใกล้ใกล้กับเมืองหลวงของเรานะคะเมืองหลวงสมัยนั้นก็จะเป็นสมัยที่พระเจ้าอโศกเข้ามาครอบครองและเป็นเมืองหลวงที่เจริญรุ่งเรืองมีการท่าเรือมีการขนส่งสินค้าจากอินเดียเข้ามานะคะ ช่วงที่ ถัดจากโบราณสถานนี่ไปประมาณห้าร้อยเมตรก็จะเป็นสถานที่ที่เป็นท่าเรือนะคะมีเรือสำเภามีเรืออะไรเมื่อสมัยนั้นเข้ามาเป็นช่วงทะเลตอนนี้ลดหลั่นลงไปลดลงไปเรื่อยๆจนถึงแม่กลองนะคะเวลานี้ก็จะเป็นแม่กลองที่เป็นเมืองเป็นเมืองท่าเป็นทะเลไปแล้วบริเวณที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยเราก็จะดูได้จากการที่เห็นจากเปลือกหอยนะคะเปลือกหอยเหมือนหอยแครงอ่ะเปลือกใหญ่มากเลยแล้วก็เป็นถ้วยชามลำไหหม้อดิน ซึ่งซึ่งมันจะไม่เหมือนสมัยนี้จะขีดลายไม่เหมือนกันสมัยนี้จะเป็นเกลี้ยงๆนะคะสมัยก่อนเนี่ยจะทำให้เห็นถึงว่าเป็นของโบราณจริงๆก็คือสมัยทวารวดีนั่นก็จะเป็นขีดเส้นคล้ายกับว่าหม้อใบนี้ขีดสามเส้นเป็นของชนชั้นไหนอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็จะทราบถึงที่อยู่อาศัยของ คนสมัยนั้นนะคะแล้วก็ ที่เรียกว่าแหล่งทวารวดีเนี่ยหมายถึงว่าสร้างสมัยพระเจ้าอโศกนะคะพระเจ้าอโศกโบราณสถานทุกแห่งถ้ามีทางขึ้นเพียงทางเดียวอันนั้นเราเรียกว่าทวารวดีก็จะมีประมาณสุโขทัยหรือว่านครปฐมเนี่ยค่ะประมาณหกแห่งในเมืองคูบัวนะคะที่เราบูรณะสมบูรณ์แบบแล้วก็ดูแลอยู่จากอสมสนะคะของกรมศิลปากรที่หนึ่งจังหวัดราชบุรีซึ่งเราจะมีการบูรณะกันตลอดเวลาแล้วก็มีการดูแล คือก่อนที่จะมาดูแลโบราณสถานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเพราะว่าโฉนดที่ดินของชาวบ้านเนี่ยมาก่อนมาก่อนที่สำนักศิลปากรจะเข้ามาสำรวจดูแลนะคะแต่ละแต่แต่เราก็ได้รับความร่วมมือจากราษฎรจากชาวบ้านในท้องที่ที่โบราณสถานอยู่ที่คูเมืองผ่านเขาก็จะให้ความเห็นให้ความดูแลให้ความสามัคคีให้ความร่วมมือว่าตรงนี้เว้นไว้นะนี่คือโบราณสถานนี่คือคูเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรมากมายนัก
โบราณสถานหมายเลข สิบแปด นั้น เป็นโบราณสถานที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางเมืองคูบัว กรมศิลปากรได้ดำเนินการมาสำรวจเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย พบว่าเป็นเนินดินขนาดใหญ่ โดยได้ดำเนินการขุดแต่งโบราณสถานแห่งนี้จำนวนสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยหก และครั้งที่สอง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ โบราณสถานแห่งนี้ปรากฏให้เห็นเพียงส่วนฐานและผนังก่ออิฐบางส่วน ซึ่งแสดงออกถึงเอกลักษณ์เฉพาะงานออกแบบในสกุลช่างทวารวดี รูปแบบของงานศิลปะสถาปัตยกรรมที่ปรากฏนี้ นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ศิลปะ สันนิษฐานว่าโบราณสถานแห่งนี้เป็นสถาปัตยกรรมประเภทวิหาร และมีลักษณะเหมือนวิหารแห่งหนึ่งที่เมืองนาลันทาในประเทศอินเดียค่ะ และในวันนี้หลังจากที่เราได้พาท่านผู้ชมไปสองสถานที่สำคัญในจังหวัดนี้แล้ว ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน เรามีสถานที่สุดท้ายที่อยากจะพาท่านผู้ชมไปชมความงดงามของธรรมชาติกันค่ะ อุทยานหินเขางู เป็นอุทยานหิน สวนป่า ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี แต่เดิมเป็นแหล่งระเบิดและย่อยหินที่สำคัญของไทย ตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ เนื่องจากเป็นปูนที่มีคุณภาพดี ต่อมาทั้งภาครัฐและประชาชนได้เล็งเห็นถึงความเสื่อมโทรมของสภาพภูมิประเทศและวิวทิวทัศน์ อีกทั้งที่เขางูนี้ยังเป็นศาสนสถานอันเก่าแก่ จึงได้มีการยกเลิกสัมปทานการระเบิดและย่อยหินที่บริเวณนี้ไป และหลังจากการยกเลิกสัมปทาน เขางูกลายเป็นเหมือนร้าง มีสภาพทรุดโทรม ทางจังหวัดราชบุรีจึงได้พัฒนาเขางูให้เป็นสวนสาธารณะและสถานที่ท่องเที่ยวทางโบราณคดีค่ะ และที่อุทยานแห่งนี้มีสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่ ก็คือสะพานที่ข้ามบึงน้ำกลางหุบเขา ที่ออกแบบไว้อย่างสวยงาม และถือเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต้องมาเก็บภาพไว้ค่ะ ประเทศไทยเรานอกจากจะมีอาหารเลิศรสเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวแล้ว ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านก็เป็นอีกสินค้าที่ชาวต่างชาตินิยมซื้อกลับไปเป็นของฝาก เครื่องปั้นดินเผาเป็นผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดแห่งนี้ การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ถือเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีและประเทศชาติ ให้เราได้มีเอกลักษณ์สืบสานให้คนรุ่นหลังและชาวโลกได้ยกย่องความเป็นเลิศของคนไทย สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
มีคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับปัญญา ถามว่าปัญญาคืออะไร ถ้าจะเปรียบปัญญาคืออะไรก็ขอเปรียบว่าเหมือนมีดที่คมที่แหลม มีดที่คมที่แหลมนั้นจะต้องมี ประโยชน์ในการใช้งาน ใช้ให้ถูกต้อง มีดที่ทู่ก็มีนะ เช่นอีโต้ เราเอาไว้สับ ไว้ฟันต้นไม้ต้นใหญ่ๆ มีดที่บางๆ เช่น มีดฝานผักตัดผักหั่นนั่นหั่นนี่ผลหมากรากไม้ก็ใช้ถูกประโยชน์ คมเหมือนกันแหลมเหมือนกัน หรือ มีดยิลเลต มีดโกนยิลเลต เราจะเห็นว่ามีดโกน นั้นบางมากเอาไปฟันต้นไม้ไม่ได้ จะต้องใช้โกนผม โกนหนวด โกนเครา คำถามที่น่าสนใจก็คือว่า เราจะใช้ปัญญาเมื่อไหร่ เราจะใช้ปัญญาอย่างไร ก็ขอตอบว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์เหมือนกับมีดที่คมที่แหลมนี่แหละ ว่าเราจะใช้กับอะไรเมื่อไหร่ ขอเจริญพร
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สองสาม หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร
ความรักเป็นธรรมชาติที่ทรงพลังยิ่งใหญ่ เมื่อรักแม้ชีวิตก็สละได้ แต่เหตุใดคราหมดรัก มนุษย์จึงทำร้ายกันได้อย่างโหดร้ายทารุณยิ่งกว่า นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ จากหนังสือธรรมะนะคะ เหลือเพียงรักนะคะที่เขียนโดยท่านเจ้าคุณปิยะโสพลแห่ง wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ เพราะการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงค่ะ